ไทยเลฟสเตชันสถานีเพื่อสาธารณรัฐไทย ภูมิใจเสนอรายการ สามสหายไกลกังวล เสวนาประสาเสรีชนคนเกรียนเกรียนแลกเปลี่ยนความคิดติดอาวุธทางปัญญาทุกปัญหามีทางออกถามตอบกันตรงๆไม่ต้องงงกันอีกต่อไป ดำเนินรายการโดยลุง sanamluang สหายยังบลัดและสหายศรัทธา สามสหายไกลกังวล
ผมฟังข่าวลือมาอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นข่าวลือซึ่งผมไม่เชื่อเพราะผมรักในหลวงนะครับ เขาลือกันว่า ตอนนี้ คุณเปรมสั่งเล่นงานคุณประยุทธ์กับประวิตร แต่เล่นงานประวิตรก่อนตือโป้ยไก่
อ่า
เพราะลักษณะโงเ่เฮงไม่ดี
อ่า
นะ
เป็นยังไงครับ
ลักษณะ
ลักษณะโงเ่เฮงเป็นไงครับพี่
ถอยสถุน
อ่าบุคลิกดูไม่ดีอ่ะดูเหมือนเท่าแก่ขายหมูอะไรเงี้ยเออ
ไม่รู้แปลว่าอะไรเขาเขาพูดกับ ลักษณะถอถุงสองตัวคือถอยกับสถุนผมว่าเป็นยังไงถอยเขาบอกว่า
แต่เมื่อกี้ประยุทธ์มาออกทีวีแบบ เป็นเรื่องเป็นราวว่า
ทีนี้ทีนี้
ต้องตามกฎมนเทียนบาน สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด แสดงว่าประยุทธ์เนี่ยเชียร์เสียเต็มที่ใช่ไหม
ทีนี้มันอย่างนี้ประยุทธ์ก็รู้ มีคนของเปรมเอาความลับไปบอกประยุทธ์ บอกประยุทธ์มึงเป็นเบอร์สองนะ เขาจะเก็บมึงด้วยเพราะมึงเป็นสายบุรพาพยัคฆ์สายประวิตร ตอนนี้เขาฆ่าทีละคนเขาเริ่มต้นจากการด่าน้องชายคุณก่อนปีชาจันโอชา
อ่า
ด่าน้องเมียด่าหลานคุณเขาด่ารอบๆส่วนประวิตรเนี่ย เขาไม่ได้ด่าญาติเขาด่าเมียน้อยนะ ด่าพ่อตาแม่ยาย ที่ไปนั่งเครื่องบินเนี่ย แล้วคนที่ไปด่าก็คือคนของเปรม ใช่ไหม
ครับ
คนของเปรมเนี่ยมาถล่มประวิตร แล้วเขาแสดงอำนาจโดยการที่เขาไปตั้งทหารหมวกแดง ชื่อ เฉลิมชัย นะ ไม่ไม่ใช่โคสิทธิพิพัฒน์
คิดว่าคิดว่า
เฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ ไอ้เฉลิมชัยได้ตกใจและเขาไม่ใช่เฉลิมชัยมัจฉากรรมเนี่ยนะคนละคน เฉลิมชัยสิทธิศาสตร์เนี่ยเป็นทหารหน่วยรบพิเศษ ลูกน้องสุรยุทธ์ และสุรยุทธ์เนี่ยจะเป็นคนต่อไปจากคุณเปรมเพราะคุณเปรมมีกำหนดตาย คุณเปรมเท่าไหร่ว่าแก่กว่าในหลวงเจ็ดปี ใช่ไหม
แปดสิบเก้าบวกเจ็ดเก้า
เก้าสิบหก
เก้าสิบหกคุณเปรมกะจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยกว่าปี
สิบหก
ห้าสิบปี จะอยู่อีกนานแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เผื่อฟุกเนี่ย สุรยุทธ์ พอมาอย่างนี้แล้ว ประยุทธ์ก็รู้ แล้วเสียก็รู้ว่า ในหลวงมีสองทางเลือกซึ่งในหลวงเลือกไม่ได้ ข้อที่หนึ่งประกาศว่าตาย ถ้าประกาศว่าตายเสียขึ้น เพราะเสียเป็นผู้รับพินัยกรรม
ใช่
เป็นเขาเรียกว่าคลาพินส์ วงเล็บเรียกกันวงในว่า ซี พี ไม่ใช่เจริญโภคภัณฑ์ ซี พี คือ Crown Prince ซี พี นี่ไม่เกี่ยวเสียเจริญนะครับ ซี พี หมายถึงเสีย Crown Prince นะครับอักษรย่อที่ใช้ในวงการมือปืนรับจ้าง <laughs> จะเรียก ซี พี
Crown Prince
Crown Prince ก็คือมกุฎ
Crown คือมงกุฎ
มกุฎคือมีมงกุฎแล้ว
เป็นเจ้าเจ้ามงกุฎราชกุมาร
เออคือต้องอัตโนมัติ
อืม
ถ้าประกาศว่ากษัตริย์ตาย รัชทายาทขึ้นเป็น แต่ถ้าไม่ประกาศแล้วกษัตริย์มีอาการแย่ไปเรื่อยๆจะต้องตั้งผู้สำเร็จ ซึ่งกรณีนี้มันจะเข้าเป็นของเปรม แต่ขณะที่กำลังทหารอยู่ในมือเปรมตอนนี้นะครับ
ครับ
แต่ยังไม่กระชับเท่าที่ควรเพราะเพิ่งเป็น ดังนั้นที่ปรึกษา ของเสียคือประวิตร ประวิตรบอกกับเสียว่าไอ้เสีย ถ้ามึงปล่อยต่อไปนะ ทหารหมวกแดง ทายาทของเปรมคือสุรยุทธ์มันจะขึ้นมาเรื่อยๆมันจะค่อยๆขจัดพวกบุรพาพยัคฆ์ หลังจากนั้นได้ข่าวว่าเขาจะเอาพระเทพขึ้นมานะพระเทพขึ้นมา ขอให้รีบกำจัดพระเทพ แล้วก็รีบแถลงข่าวว่ากษัตริย์สวรรคตแล้ว เพราะตามกฎมนเทียนบานหรือมนเทียนตูมก็แล้วแต่นะ ขอโทษบางคนอาจจะฟังแล้วไม่เก็ตนะครับบานก็คือบานออกตูมก็คือยังไม่ทันบาน
มุกมุกมุกนี่ลึกมากครับ ต้องโตทันหน่อย
มันมาจากโบตูมโบบานผมเล่นมุกนี้เขารู้แล้วผมสมัยพรพิรม
มีนางพยาบาลก็มีนางพยาตูม
เออ อันนี้ต้องขออภัยเด็กรุ่นใหม่นะครับฟังแล้วไม่รู้เรื่อง มาอย่างนี้แล้วเนี่ยนะ ตามกฎมณเฑียรบาลแล้วเนี่ยถ้ากษัตริย์ตายรัชทายาทได้เป็น แต่ถ้าไม่ตายตั้งผู้สำเร็จ ตามกฎหมายเนี่ยประธานองคมนตรีคือเปรมจะขึ้น
อืม
การเป็นผู้สำเร็จคือการเป็นกษัตริย์เท่านั้นเอง
ครับ
เพียงแต่ว่าไม่มีมงกุฎ
ครับ
เหมือนในปีดีเป็นนะนะ
ครับ
ผู้สำเร็จราชการเนี่ยจะเป็นเต็มที่เลยนะครับเหมือนซูสีไทเฮา
อำนาจเต็ม
เพราะฉะนั้น ก็เลยมีคนบอกเสียให้รีบแถลง ว่าเตรียมตายแล้ว
ผมก็เดาว่าเสี่ยเป็นคนจัดการนะที่เรียกนัก
เสียเป็นคนจัดการเรียก
เรียกนักข่าวมาตั้งแต่เมื่อวานหรืออะไร
เรียกมาทั้งหมดแล้วเรียกทุกคนบีบให้มา
อ่า
ใครไม่มา
เรียกทหารมาเรียกนักข่าวมา
แล้วก็เรียกบรมวงศานุวงศ์คือโดยเฉพาะไอ้ทอมต้องมา
ครับ
อืม
ไม่มา กูถีบมึงเนี่ยรับรองล้มไม่ลุกกันแล้วกัน นะต้องมา ทอมยังไงก็ต้องมาเพราะทอมกลัวเสีย มาแล้วต้องรีบช่วงชิงเป็นฝ่ายกระทำ
อ่า
ตามหลักการนะคุณยังบัตรเห็นก่อนยิงก่อนใช่ไหม
แต่มันจะมีเกมโต้กลับหรือเปล่า
เออใช่
counter attack อะไร
ตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่น่าศึกษามาก ทีนี้ผมก็ขอเตือนคุณประยุทธ์นะครับว่าคุณเป็นเป้าต่อไป
ยกแรกเตะเขานับแปดยกสองโดนเขาเตะนับแปดเหมือนกันเลย
คุณต้องรีบกำจัดเปรม หรือถ้าเป็นไปได้คุณกำจัดสุยุทธ์ก็ได้ กำจัดสุยุทธ์จะทำให้เปรมช้ำใจเพราะเป็นทายาทของเปรมใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนสำคัญคือคุณต้องกำจัดสุยุทธ์ และคุณต้องกำจัดหุ่นเชิด ของเปรมที่เป็นผู้หญิงผมไม่หวีหวีไม่ล้างไม่รู้ชื่ออะไรตัวใหญ่ๆออกข่าวสองทุกประจำ
อะไรทอมดันดีใช่ไหม
ผมไม่รู้ว่าดันดีไม่ดีผมไม่เคยดัน
ความไม่เคยโดนได้
คุณก็พูดขอโทษนะครับผู้ปกครองชี้แนะตะกี้ลบออกนะครับกบวกรมนลบออกยูทงยูทูบลบออกนะ พูดอะไร
โอ้ขอขอต่างก็พูดผมไม่รู้ผมไม่ไม่เคยได้สัมผัส
คุณพูด คุณต้องไปพูดหลังไมค์กับผมนะ <laughs> ทีนี้ไอ้ตรงนี้นั่นแหละครับ มันจะเกิดลักษณะที่ว่า ถ้าถามว่าขัดแย้งกันไหม ถ้าดูลึกๆผมว่า คนที่รักสถาบันกษัตริย์จริงๆนะ น่าจะเป็นเปรมไม่ใช่เสีย
จริงๆแล้วเนี่ยผมน่าสงสารคุณเปรมเขานะครับ
เออสงสารคุณเปรม
เชิญครับคุณศรัทธา
คือคุณเปรมเนี่ยเขาออกหน้ามาตลอดเนี่ยไม่ว่าเรื่องอะไรคุณเปรมรับหมดไม่ว่าจะเรื่องฆ่า
เออ ใช่ใช่ เป็นหลงจู้
ประชาชน
เออ
ไม่ว่าจะ
ไอ้พวกนปชที่ก็ด่าแต่เปรมผมไม่เข้าใจนะเปรมทำอะไรให้คุณ
นั่นน่ะสิครับ ใช่ใช่ใช่
แค่เดินปลุกทหารนิดหน่อยเองคนที่สั่งก็คือภูมิพลใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปด่าเปรมทำไมว่าไม่เป็นธรรมเลย
ใช่ใช่ครับ
แล้วจะไม่เรียกร้องความเป็นธรรมคุณเองก็ทำตัวไม่เป็นธรรมใช่ไหมถ้าไม่ด่าแต่เปรมไม่ด่าพ่อมันอะไม่ด่าภูมิพลจริงป่ะ
ใช่ครับผมแล้วสงสารนะจริงๆแล้วท่านสมควรนะเนี่ยสมควรเป็นผู้สำเร็จความใคร่เอ้ยไม่ใช่ผู้สำเร็จราชการนะครับ
ผู้สำเร็จราชการใช่
ก็บอกพวกสามสหายทำไมไม่ไปตามทักษิณล่ะมาพูดอะไรอยู่
แต่ตามทำไมเดี๋ยวเขาก็มาเอง คุณทักษิณเขาบอกอย่างนี้ครับซึ่งผมไม่เห็นด้วยนะคุณทักษิณขออภัยนะที่ ที่พาดพิงนะครับคุณทักษิณท่านประธานสภาจดไว้ด้วยนะครับผมขออภัยแล้ว
ขอถอนคำพูด
คุณทักษิณครับ ที่คุณทักษิณบอกว่า ถ้าศัตรูกำลังทำลายตัวเองเราไม่ต้องทำอะไร อันนั้นถูกเพียงครึ่งหนึ่งนะครับ
อีกครึ่งหนึ่งคืออะไรครับ
อีกครึ่งหนึ่งคือถ้าศัตรูกำลังทำลายกันเองเราต้องช่วยให้มันทำลายกันเอง
อันนี้อันนี้สนับสนุนใช่ไหมครับ
ใช่ไหม
คือศัตรูกำลังยกก้อนหินทุ่มขาตัวเองให้เขาทำไป
เออเราต้องสนับสนุนให้มันทำ
หน้าที่เราคือเอาก้อนหินไปทุ่มใส่ขามันอีกรอบ
ใช่ใช่ต้องทุบอีกข้างหนึ่งแต่ได้เดินไม่ได้ไง คือไอ้ที่พูดวันนี้
เฮ้สาว
ผมผมไม่ได้เชียร์ใครเลยนะผมเชียร์ประชาชน
วันนี้ สูบกัญชากันมาหรือเปล่ารู้สึกว่าลื่นเริงกันเลย
มันเป็นความตื้นตันน่ะ
เป็นตัน
จะเสียใจก็ไม่ใช่จะดีใจก็ไม่เชิง เราดีใจไม่ได้
มีความ มีความซาบซึ้งในพระราชกรณียกิจอย่างมาก ใช่ไหม
ไอ้ใครเป็นคนตั้งหัวข้อว่าเดี๋ยวไปด่ามันไม่ต้องฟูมฟายฟ้าชายจะมากระทืบมึงแล้ว
โอ้โหก็คุณลุงนั่นแหละ
พอผมลืมไปขอโทษที
เอาถามว่าเคยซาบซึ้งซาบซึ้งใน พระราชกรณียกิจในด้านไหนบ้างครับคุณยังพัฒน์
ไม่ใช่เดี๋ยวยังไม่จบที่คุณบอกว่า
ผมขอขออนุญาตยังไม่จบ เอาเชิญต่อ
ไม่ใช่ที่คุณศรัทธาบอกว่าสงสารคุณเปรมน่ะ
ฮะ
คุณเปรม ว่ายังไงนะคุณเปรมแกทำหน้าที่มาตลอดใช่ไหมแล้วแกก็เป็นหนังหน้าไฟ
ใช่ครับ เป็นหนังหน้าไฟสมควรที่จะได้ตำแหน่งนะคนที่จงรักภักดีจริงๆเนี่ยถามว่าแกดูแลธุรกิจทั้งหมดไปรีดไปไถเข้ามูลนิธิ
อ่าฮะ จริงเห็นด้วยครับ
สร้างเงินสร้างทองให้กับ
คือ
เปรมนี่รับใช้
เออ ครับ
มาตั้งแต่สองพันห้าร้อย
ยี่สิบ
สิบเก้าอะไรเนี่ยเรื่อยมา
อ่า
ถ้าถ้าคุณจงรักภักดีนะ
เลยนะ
ครับ
หมอเหรียญทองหมอตุลใครว่าที่เหลืองๆอะ อะไรสินใจใช่ไหม
ครับพงษ์พัฒน์
พงพัฒน์คุณอะไรตันใช่ไหม
ครับ
ถ้าคุณจงรักภักดีจริงคุณไปหาคุณเปรม ติดต่อทางไหนก็ได้นะ
ครับ
เรียกประชุมด่วน ไปหาเปรมไปหาสุริยุทธ์
อืม
ยึดอำนาจ ประกาศตั้งตัวเองเป็นผู้สำเร็จราชการ
อืม
ประกาศไปเลยเพราะว่าสถาบันกษัตริย์จะอยู่ได้ต้องอาศัยเปรมนะ
ใช่ครับ
ถ้าไม่มีเปรมบอกตรงบ่มีไกลผมไม่ใช่ดูถูกฟ้าชายมึงอย่าหันมามองดิวะ ไม่จะเอาอะไรไปสู้กับเขา ใช่ไหม คนจะเป็นเมียมึงยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มึงจะไปจับเขาหย่าไล่เขาฮะ
ยัง
ลูกเมียไม่รับผิดชอบจะไปดูแลใคร คุณเปรมนี่เมียก็ไม่มีลูกก็ไม่มีมีแต่ผัวไอ้ขอโทษ ใช่ไหมคุณเปรมไม่มีภาระอายุขนาดนั้นแก่กว่าในหลวงเจ็ดปีสุขภาพดีกว่า
วัน วันนี้รู้สึกว่า พวกพวกสลิมมันก็มาด่าเยอะเหมือนกัน
ก็
ยอดเลยขึ้นถึงก็
ก็ไม่เป็นไร
ห้าพันแล้วเนี่ย
คือ คุณจะด่าผมไม่เป็นไรนะแต่ผมถามคุณสลิม ทั้งสลิมทั้งรถช่องทั้งหลายแหล่เนี่ยนะ ผมอยากจะบอกคุณถ้าคุณรักสถาบันกษัตริย์เนี่ย
ต้องไปไหนครับต้องไปบ้านเปรมใช่ไหมครับ
ผมว่า คุณต้องเอาเป็นเป็นผู้สำเร็จราชการอย่าให้เสียเป็นเสียเป็นนี่ภาพไม่ดี เสียเนี่ยมันเป็นเอดด้วยนะ มันทิ้งลูกทิ้งเมียเอาพระตามยายไปขัง ขนาดหมอหยองดีที่สุดดูฮวงจุ้ยให้มันนะขับรถปั่นเพื่อแม่น่ะยี่สิบเอ็ดจุดใช่ไหม
ครับ
สกัดจนราศีขึ้นเลยนะ ยังโดนกระทืบ ใครต่อใครโดนมันเล่นอย่างเงี้ย แล้วคุณจะปลอดภัยถ้าเปรมเป็นเขาไม่ทำคุณหรอกคุณว่าจริงไหม
ใช่ครับเพราะว่า
ผมว่าคุณต้องไปหาเปรมให้เปรมเนี่ย หาทางเก็บเสียไม่ยากหรอก อุบัติเหตุรถสิบล้อวันก่อนได้ข่าวว่าส่งรถสิบล้อไปชนพระเทพเหรอรอดได้ไงเนี่ยเสียเห็นเห็นเสียส่งคนอันอันนี้เป็นเรื่องโกหกผมไม่เชื่อนะครับผมพูดให้ฟังว่าถ้าคุณรักเจ้าคุณต้องปกป้องกันนะ ตอนนี้เกิดอะไรกับเจ้าก็ได้นะครับโดยเฉพาะพระเทพ เสียเปรม สามคนเนี้นะระวังอุบัติเหตุ หมออะไรว่าที่มันฟันธงขอโทษ เขาบอกไว้ ว่าจะมีอุบัติเหตุ ใช่ไหม หรือคุณว่ายังไงคุณยังบัตรคุณเห็นด้วยไหมผมว่าผมผมเชียร์เปรม
อืมผมก็ชักจะเห็นด้วยกับคุณเหมือนกันนะ
เออเออแสดงว่าผมปลุกระดมได้ผล
เชิญครับสหายยังบัตร
ก็นั่นสิอย่างที่ลุง sanamluang พูด ถ้าคุณจงรักภักดีคุณก็ต้อง ไปหาพลเอกเปรม
ใช่ บอกให้พลเอกเปรมปลดฟ้าชาย เพราะความประพฤติไม่เรียบร้อย
ใช่ครับ
นะ
เพราะว่าอะไรมา
ทำให้สถาบันเสื่อมเสียเพราะตาไม่ยายติดคุกเนี่ยมึงเป็นเจ้าได้ไงมึงเป็นในหลวงเพราะตาไม่ยายติดคุกมันที่ไหนวะ ไอ้หาไอ้อะไรยิ่งกว่าโดนเราทำอีกใช่ไหม เออแล้วเมียไปไหนแล้วลูกอ่ะ
อืม
แล้วไอ้องค์ใหม่ไม่รู้จะเอาใครน้องนุ้ยเหรอ ไม่รู้เอาใคร มันมั่วไปหมดเลยเปรมดีกว่าไม่มีปัญหาลูกเมีย
ไม่แล้วเปรมนี่เขาบอกว่าเขาเป็นคนดีด้วยนะครับ
หรืออย่างน้อยคุณเอาพระเทพก็ได้ใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นไอเสียถ้ามึงรู้มึงรีบจัดการน้องมึงนะนะ <laughs> ขอโทษตกลงยังไงกัน เดี๋ยวคุณยังบัตรให้เหตุผลมาดี เพื่อ
ผมเห็นด้วยกับคุณ
เอาเปรมเพราะอะไรเปรมทำงานมาหนัก
ก็ลักษณะนั้นแหละ
บริษัทหนึ่งนะถ้ามีเท่าแก่แล้วมีผู้จัดการใหญ่ใช่ไหมมีหลงจู้
ครับผม
หลงจู้ทำงานทั้งหมดเลยผู้จัดการใหญ่บังเอิญป่วยมานานอยู่ศรีราชชั้นสิบหก ใช่ไหม
ครับ
ประธานบริษัทแล้วกันป่วย ผู้จัดการดูแลมรดกแล้วมีคนที่เป็นเสีย เป็น บังเอิญว่าแค่เป็นลูกของประธานบริษัทนะ
ลูกประธานครับ
อยู่ๆจะมาจะมาเสวยตำแหน่งเพียงเพราะเป็นลูกประธานคุณว่ามันเป็นธรรมไหม
ไม่เหมาะสมอะ
ผมว่าคุณเปรมไปร้องศาล ไอ ซี ซี ก็ได้ บอกผมดูแลประธานผมประชาการลบทักษิณเลยไอ้เสียไม่ทำเยี่ยอะไรเลย เอาแต่ไปขูด เนี่ยจับคนเข้าคุกใครไปรีดไปไถใช่ไหมไปช้าหน่อยเอามากระทืบตายเนี่ยนะแล้วมันเป็นเจ้าเนี่ยมันไม่เป็นธรรมไปร้องศาลโลกคุณเปรม จริงไหม ไปบอกคุณเปรมไปร้องศาลโลก ว่าต้องให้ผมไม่พูดเรื่องการเพราะว่าเสียเนี่ยไม่มีความชอบธรรมไม่ทำเหี้ยเลยมาเป็นเจ้าได้ยังไง คุณเห็นด้วยใช่ป่ะคุณร้อยสิบสองว่าไง
ว่าไงนะ
ไม่
ผมว่าผมว่าเสีย
ตอน
ผม
ผมว่าเปรมควรจะเป็น
ผมอ่านจอเพลินเขาบอกว่าสามสหายชักจะดีใจออกนอกหน้า
คุณไม่เข้าใจนะไอ้ที่ผมพูดผมเป็นห่วงนะ ผมเป็นห่วงว่าคืนนี้เราจะมีรัชกาลที่สิบชื่อ
เขาบอกว่าสภา
วชิราลงกรณ์
ไอ้ของอะไรนออะไรนะ สภานปชเลยไอ้นี่
เออสนช
สนช
ครับ
ประกาศรับรองแล้วนะรายการที่สิบ
รับรอง
อ่า
อ๋อประชุมด่วนเหรอครับเนี่ย
เห็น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 เขาเขา โพสต์เข้ามาเนี่ย
นี่แหละครับก็คือทำไมเขาต้องมีการยึดอำนาจ เพราะเขาต้องการให้ทุกอย่าง
ประกาศแต่งตั้งรัชกาลที่สิบโดยสภานิติบัญญัติของคสชแล้วเนี่ยเขาบอกเนี่ย จริงหรือเปล่า
ก็คงอย่างนั้นล่ะคือคือสมัยเหมือนรัชกาลที่เก้าพอยิงรัชกาลที่แปดแล้วก็ตอนกลางคืนประมาณตอนนี้แหละ
อืม อ่า
เออมันเอาแบบพ่อมันเลยนะ <laughs> พ่อมันก็ประมาณสามทุ่มประกาศเหมือนกันเลยครับ
อืม
แต่ทีนี้มันไม่ได้ยิงคือมันตายเองอะนะ ตอนพ่อยิงรอแปดก็อย่างเงี้ยประกาศสามทุ่มสภาเพราะเขาจะอยู่ในลักษณะ ยึดอำนาจไง
ครับผม
ต้องเป็นสภาสนชสภารับใช้ ยึดอำนาจ แล้วตอนนี้คนที่ใหญ่ที่สุดคือประยุทธ์ แต่คนที่ใหญ่กว่าประยุทธ์ก็คือผบทบ คุณฟังแล้วงงไหม ใหญ่ที่สุดคสชคือประยุทธ์เนี่ยเพราะมีม สี่สิบสี่
ในสุด
แต่เหนือกว่าประยุทธ์คือผบทบเพราะมันมีปืน
ผบทบ เป็นคนของใคร
เป็นคนของเปรมครับ
อ้าว
มันถึงกล้าที่จะเล่นงานประวิตรไง เพราะประวิตรเป็นคนของเพราะประยุทธ์เป็นคนของประวิตรประวิตรโดนเล่นงาน
อ่าประวิตรกับประยุทธ์เป็นพวกเดียวกัน
เรื่องทัวร์ฮาวาย
อืม
แต่เปรมเล่นทั้งคู่แหละครับ ไอ้ประยุทธ์มึงอย่าเพิ่งดีใจฮะอย่าไปฟังเสียมากฟังนี้
ฟังคุณลุงดีกว่าใช่ไหม
เขาเล่นทั้งคู่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยนะครับ ขอให้ฟ้าชายของผมเนี่ยนะ
เอาตกลงคุณลุงเดี๋ยวตกลง
แหม
ตกลงอยู่
กอดแข้งกอดขาเลยนะยังไม่ทันไร
ตกลง
ขอให้ฟ้าชายของกับผมเนี่ย
เลยเนี่ย
รีบจับมือกับประยุทธ์ ล้างเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์พบทบ หาเรื่องจับมันข้อหาแต่งตัวไม่เรียบร้อย
สรุปแล้ว
หรือรับบริจาคเงิน
สรุปแล้วคุณอยู่ข้างไหน
ไม่รู้กันยังงงตัวเอง ให้ฟ้าชายกับประยุทธ์นะครับ รีบหาทางกำจัดผบทบ
กำจัด ผบทบ
กำจัดเปรม ถ้าให้แน่ๆนะ
กำจัดสุรยุทธ์
กำจัดสุรยุทธ์ด้วย
อืม
ถ้าให้มั่นคงนะ
แล้วก็กำจัดคนหัวยุ่ง
กำจัด คนผมไม่หวี
อ่า
หมอดูฟันธงทำนายแล้วศัตรูของคุณคือผู้หญิงตัวใหญ่ผมไม่หวีหวีไม่ล้าน <laughs> เป็นใครไม่บอกคุณไปดูเองแล้วกัน
ครับสหายร้อยสิบสองมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ จะเชียร์ฝ่ายไหนดีเนี่ยครับคุณลุงเชียร์ใครเนี่ยผมยังงงๆอยู่เลยแต่ผมยังยังยืนยันว่าผมเชียร์เปรมอยู่เนี่ย
ผมเชียร์ให้มันฆ่ากันไม่ใช่
ก็ผมก็
ผมเชียร์ให้เขารบกัน
เมื่อกี้ผมก็ดูข่าวนั่งดูทีวีอยู่ที่ห้องพัก
อืม อืม
ประกาศ ข่าวนะประกาศจากสำนักพระราชวังใช่ไหม
อืม
ครับ
เออ
แล้วจอจะเป็นสีเทาหมดเลยตลอดเลย
เป็นทอง
อืม
ผมดูเสร็จแล้วผมก็ได้ นึกถึงคำว่า ตายหนักอย่างขุนเขา ตายเบาอย่างขนนก
ไอ้ขนนกเนี่ยมันดีนะ
อืม
ตายสกปรกอย่างฆาตกร
อืม
ตายเน่าตายหนอนอย่างอี จุดจุดจุด
จุดจุดจุด อ้าวไม่ทราบไม่ทราบซึ้งสหายร้อยสิบเดี๋ยว
อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีอีเนี่ยมันคนยังอยู่หรือคนตาย
น่าจะตายแล้วนะ
อย่างอี
อืมน่าจะตายแล้ว
อีอี
ยังบัตรคิดว่ายังตายแล้วไหมหรือว่ายังอยู่
อ๋อหมายถึงคนที่อมเพชรเหรอ
อ่าอีอมเพชร
โอ้ยังยัง
ยังครับ ของผมยัง
ตายสุด
ยังยังอยู่มันมีข่าวลือเดี๋ยวผมเป็นเจ้ากรมข่าวลือ เดี๋ยวผมคิดข่าวลือก่อนเออได้ได้ข่าวลือแล้ว ผมคิดข่าวลือออกแล้วอันนี้อันนี้รับรองว่าเป็นข่าวลือนะครับ
นี่เป็น ครับ
เกี่ยวคนที่อมเพชรเนี่ย เนื่องจากว่ามี พระราชโอรสพระราชธิดา โดยเฉพาะพระถั่ว ไป เฝ้าสมเด็จแม่บ่อยๆทำให้เสด็จแม่ฟื้นเกิดจำขึ้นมาได้
อืม
อันนี้เป็นข่าวลือนะ
ครับ
คือคนที่อมเพชรของคุณเนี่ย เกิดจำขึ้นมาได้หลังจากอยู่ศรีธัญญามาหลายวัน จำได้ สายลับ ก็เลยเทเล็ก เทเล็กไม่มีดีกว่า เอาเทเล็กก็เทเล็กว่า ไปบอก เปรมิกาบ้านสีเสา บอกว่าตอนนี้คุณนายปากแดงฟื้นสติแล้ว พอจะจำความได้ ให้รีบลงมือด่วน พอสี่เสาทราบเรื่อง ก็วางแผนกับเขาเยเที่ยง เรียกประชุมผบ.ทบ.คนใหม่ชื่อเฉลิมชัย เตรียมจัดการ ด่วน บีบเพราะเขาเป็นคนคุมศาล จะให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าต้องมีผู้สำเร็จราชการใช่ไหม ไอ้คนที่อยู่ข้างๆก็โทรศัพท์ไปบอกเสีย เสีย งานนี้ จะเอายังไง ประวิตรรู้ก็เลยให้ความเห็นว่างานนี้ จะต้องรีบประกาศสวรรคต เพื่อตัดหน้าเปรม พอท่านเป็นราชการที่สิบแล้ว ท่านก็แต่งตั้งข้าพเจ้าเป็นองคมนตรีแทนเปรม แล้วทุกอย่างจะเรียบร้อยต้องกำจัดเปรม เพราะว่าเปรม ไปเข้าข้างน้องสาวที่ไม่ยอมหวีผม อันนี้แหละครับ คือข่าว ซึ่งรับรองว่าเป็นข่าวลือ นะ ไอ้ตรงนี้นั่นแหละที่เกี่ยวกับผู้หญิง คนที่คุณบอกว่าอมเพชร ทีนี้ไอ้คุณบอกว่าตายแบบขุนเขาขนนกมันยังไงขนนกมันดีไหมเหรอ
ใช่มันเป็นสำนวนของ เหมาเจ๋อตุง
มันแปลว่ายังไงครับ
เฮ้ยสำนวนจีน ตายหนักอย่างขุนขาหมายถึงว่าตายอย่างมีคุณค่า
มีคุณค่า
เช่นการตายของจิตภูมิศักดิ์
ครับ
ตายเบาอย่างขุนนกเช่นการตายของคนที่ไม่ได้เรื่องได้ราวนะ
โอ้อย่างเช่นภูมิพล
ตายสกปรกอย่างฆาตกรนี่ผมเพิ่มมาเอง
อ๋อ
ฆาตกรครับใช่ไหม ใช่หรือไม่ใช่
ผมว่ามันบังเอิญอุบัติเหตุนะ
ฮะ
ศาลก็ตัดสินเอง ผมไม่รู้
ว่าเป็นอุบัติเหตุใช่ไหม
อุบัติเหตุ
คนที่สั่งว่าให้เป็นอุบัติเหตุนะคือกรมขุนชัยนาทนเรนทร ปีดีไปถามว่าจะเอาไงดีเนี่ย
อืม
ในหลวงรัชกาลที่แปด ทรงต้องพระแสงปืน
เออ
ตายและสวรรคตแล้วเนี่ยกรมขุนชัยนาทบอกก็ ตีว่าเป็นอุบัติเหตุไปแล้วกันอ่า
อะไรปืนลั่นเนี่ย
ปืนลั่น
ทำไมลั่นแม่นจังเลย
เอาเป็นอุบัติเหตุ
เล่นแบบเอามาเล่นพี่ น้องชายคือพี่ชายน่ะ อะไรท้องเสียแม่ก็เลยให้กิน อะไรออยนะน้ำมันอะไรนะ
ก็น้ำมันละหุ่ง
น้ำมันละหุ่งเออแล้วก็นอนหลับไป แล้วบอกน้องชายก็ไปเล่นปืน ปืนก็ลั่นโดนพี่ชายตาย
อืม
กรมขุนชัยนาทบอกก็ตีว่าเป็น อุบัติเหตุไปครับ
ครับ ไม่ได้เจตนาว่างั้นเถอะ
ไม่ได้เจตนาแต่ว่าจงใจ
อุบัติเหตุหมายถึงว่า ให้ปีดีบอกว่าอุบัติเหตุคือรัชกาลที่เก้าทำปืนลั่นเถอรัชกาลที่แปด
อ่าเจ้าเจ้าชายภูมิพลทำปืนลั่นใส่พระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล
ไม่ใช่นะ คุณนี่มั่วแล้ว คุณมั่ว ไหนคุยว่าแม่น
ทำไม
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
อุบัติเหตุคือรัชกาลที่แปดเล่นปืนและปืนมันลั่นใส่ตัวเอง
เหรอ
เออ
ลั่นใส่สมองเลยเหรอ
ผมอยู่ตรงนั้นน่ะแหละ
คุณอยู่ในเหตุการณ์ด้วยใช่ไหมเนี่ย
อยู่ในเหตุการณ์
ตอนนี้คุณเป็นมดเสียง
ไม่ใช่
มุดประตูเข้าไปได้
ผมเป็นตุ๊กแก ว่าจะไปกินตับเขาหน่อย
ตุ๊กแกก็เข้าไม่ได้เพราะบรมมหาราชวังเนี่ยในวัดพระแก้วอ่ะ
เป็นแมงสาบ นั่นไม่ได้ไปเจอใบก้อน
สมัยนั้นใบก้อนมียังไง
อุบัติเหตุในที่นี้ก็คือว่า รัชกาลที่แปดเอาปืนมาเล่น
เล่นปืนอ่า
เออ
อ่าไม่อันนี้ผมไม่แม่นนะ
และทีนี้ เขาพิสูจน์ว่ามันไม่ได้เล่นเพราะมันจับไม่ได้เพราะว่าแกถนัดขวายิงเนี่ย ซ้ายทะลุขวาใช่ไหมมันจะไปเอียงไงมันตกคอมเมนต์แต่ว่าต้องเป็นนักยิมนาสติกระดับโลก
อืม
<laughs> คือมันทำให้ก็ยิงไม่ได้ ก็เลยคือต้องมีคนมายิง
อืม
แล้วคนที่มายิงนั้นจริงๆก็คืออุบัติเหตุเขาว่าอุบัติเหตุก็คือรัชกาลที่เก้า หลังจากนั้นมาแกก็ไม่ยอมยิ้มนะครับ
Never smile
เอ่อ King Never Smile แต่ว่าแกมายิ้มครั้งแรกตอนที่แกบวช แกบวชแล้วบวชตั้งนาน บวชตั้งสิบห้าวันนะ แกดีใจมากหลังจากบวช
ไม่แล้วแล้วเดี๋ยว
ก็จะเบรกไว้ก่อนไหมเออตั้งหลักเออเดี๋ยวก็เดี๋ยวมาพบกันใน
คืนนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ ควรจะสำนึกในมาคนจัดมันถึงสว่างไปเลย
นั่นสิ ผมว่า
ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวต่อจากนี้
ผมว่าสหายยังบัตรกับลุง sanamluang เนี่ยมีความซาบซึ้งในพระราชกรณียกิจ
เออ
ในเรื่องใดบ้างนะ
เออเดี๋ยวจะมาต่อกัน
ไม่ต้องครบทุกประการหลักประการที่ประทับใจของท่าน
เออเออ เพราะเพราะตอนนี้ชูพงษ์ส่งสารมาแล้วเดี๋ยวจะต่อกับมาน้อยมาต่อกับเราถึงเช้ายาวเลยอ๋อ
โอ้และโอ้ดีดี
เออพี่น้องยังไม่มีอะไรฟัง
เป็นเป็นวาระพิเศษนะครับ
ใช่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 
ต้อง
ด้วยความอาลัย
จากสถานีไฟเย็นจัดโต้รุ่งครับ
โอ้ต้องขอบใจ ขอบใจมาก
ด้วยความอาลัยรับ
ข้าพเจ้าขอขอบใจ
อย่างลึกซึ้ง
แต่สหายทุกๆท่านที่เป็นห่วงข้าพเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ข้าพเจ้าหัดว่ายน้ำในกระทะทองแดงมานานพอสมควรเรื่องปีนต้นงิ้วข้าพเจ้าก็พอจะเป็นอยู่บ้าง ขอบใจ
ครับเดี๋ยวมาต่อกันช่วงที่สองว่าถามว่าใครซาบซึ้งน้ำตาไหลกันบ้างครับ
ใครซาบซึ้งน้ำตาไหลในพระราชกรณียกิจโอ้พูดไม่ถูกลิ้นมันชักรัว
ไทยเลฟสเตชันสถานีเพื่อสาธารณรัฐไทย
ก็น้อยใจเมื่อไหร่จะตายสักที เบื่อคนดีที่กดขี่หัวคน ยิ่งอยู่นานก็ยิ่งยากจน เสื้อแดงเขาบนเมื่อไหร่จะตาย